เนี่ยคะอันนี้กับเป็นเรื่องที่เป็นเล่าไหวโดนแหล,ละล่ะนกพวกเนาะได้สอนลูกของมันว่าฟัดป่าทั้งหลายยังมีอีกล้วงหลายแที่งโง่เขาเบา,บาปัญญาโดยเข้าใจว่าการมีซื่อเสียงนั่นเป็นการดีตอนนี้ลูกของแม่จงจำาคําสอนของแม่ไหวยังทีเอินกันว่าซื่อเสียงนั่น มันมีอยู่สองอย่างน้ำกันเกน็คือหนึ่งสือเสียงในทางที่ดีสองสือเสียงในทางที่บอดีแต่สัตว์ป่าต่างหลายทีงโงเขาเบาปัญญามันก็เข้าใจกันว่าสื่อเสียงเนี่ยมีอย่างเดียวเท่านั้นนี่ก็คือนกหูอ่นกหูกมันสอนลูกของมันอ่บอกว่าลูกเอ้ยลูกเอ้ยแต่สัตว์ป่าท่างหลายยังมีอีกหลายเด ป่ปีต์งโง่เขาเบาปัญญาเขาใจกันว่าการมีซื่อเสียงเนี่ยเป็นการดีตอนนี้ลูกของแม่จงจำขั้นสอนของแม่ไวีหยังทสี่เอิญกันว่าซื่อเสียงนั่นมันมีอยู่สองอย่างน้ำขันเดือลูกเดอ้อหนึ่งซื่อเสียงในตั้งที่ดีสองซื่อเสียงในตั้งทีเลวแต่ว่าสัตว์ป่าตั้งหลายจี่โง่เขาเบาปัญญามันข้าใจกันว่าซื่อเสียงเนี่ยมันมีอย่างเดียวตอนนั้น นกโขกมันสอนลูกของมันแจงสัตว์พราแล้วแล้วนั่งนกโขกตัวนั้นมันก็สอนลูกของมันต่อไปอีกบอกว่าลูกเอ้ยลูกของแม่จงจำไว้ให้ดีเ้อะซื้อเสียงตั้งสองอย่างนี่เป็นสิงที่มีอันตาไล่ตลอดกาลนี่ลกูกมันมีตัวอย่างทีแม่ก็เห็นมาหลายแล้วผู้ที่มีซื้อเสียงในทั้งที่ดีนั้นพอดีเด่นกว่าสัตว์อื่นต่างหลาย สาดเอือนมันกะทำลายทุกวีธีทงังแม้กระทั่งชีวิตของปู่ติดดีเด่นนั่นเพราะมันบ่ต้องการให้ดีกว่ามันมันทนเบิงต่อไปบ่อใดในการที่ปูอเอื่นดีเด่นกว่ามันหลายขึ้นทุกเถ้อบัดนี่ส่วนสือเสียงในท่างที่เล่วไล่นั่นมันก็เป็นสือเสียงที่เกิดขึ้นจากความผิดความบาปต่างๆหน้าหน้า สารพัดอย่างในทั้งกีเลี่ยวไร่ไปในทั้งไหนกระดือแช่งถดือดดาถดือรั้งเกียดเหยียดยามทํำความดีเดือดร้อนไปทัว่วและในคณะเดียวกันโตมันเองก็ต้องเดือดร้อนยิ่งกว่าบ่มี่ผู้ใดเขาคบข้าแม้แต่ยางน้ำกับบมี่ผู้ใดเขาอยากยา,กงางนำ้ำกับมันเพราะย่านวาซสอเสียงกีเลี่ยวไร่อของมันนั้นสี่เห็นไอเขาเสียหายไปน้ำบ่หลายก็น,น้อยญาตยอมตัวปวดโซกัน นี่คือคําสอนของหนกหูกี่มันสอนหลูกของมันนี่แหละเชิงว่าโอเนี่ยส่วนดีเนี่ยมันก็มีอมันก็มีอดีดีมีเสียเสียมีดีมันคือว่าแหละนะเนาะซื้อเสียงมันกับซื้อเสียเนี่ยมันไก่คำแมนบอลอะไรยากโอมอบางเดือนเนี่ยเขาทำคุณงามความดีปูมีซื้อเสียงในทางที่ดีแต่แมนเด่นกว่าเขาเขาไก่ยึด้าลิตรยา็ามีคือกันแต่ว่าให้ทำความดีไว ใช้สีจาลิตยาจังได้กับสร้างเขาแมนบว่าเออคือดังกับไอ,อีหยังกว่าที่เพิ่ลแต่งไว้อันคนเราเ,ออเนี่ยอันที่จริงคนเขาอยากให้เราดีเนี่ยอันที่จริงคนเขาอยากให้เราดีแต่เราเด่นขึ้นทุกทีเขาหมั่นไส้เออจงทําดีแต่อย่าเด่นจะเด็นไปไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกินเห็นบ่ลละยากย่อมเออสื่อเสียงู้ตีิมีสื่อเสียงในตั้งที่ดี พราะดีเพราะเด่นกว่าสัตว์อื่นทั้งหลายสัตว์อื่นที่มันอิจฉาริษยาเนี่ยมันก็นทําไล่ทุกวิถีทางแม้กระทั่งชีวิตของผู้ที่ดีดีเด่นเพราะว่ามันบ่ต้องการในผู้อื่นดีเด่นกว่ามันมันต้นเบิ่งบ่ได้ในการที่ผู้อื่นดีเด่นกว่ามันเห็นบ่หลายอติโจมบาดีด่ส่วนดีเลีวลยวไล่แบเนี้ทำนั่นผู้ใดไปเหตุเสียไปเห็ดเลีลย่ยวไ่แม้แต่ยางาก็กระบอยอยากยางน้ำผู้ใด แม้แท่ติดไปคบข้าสมาคมเขากับบอคบข้าสมาคมนั่นแม้แต่เขาติดประกาศว่าเป็นญาติเป็นพี่น้องเขากับบอประกาศแด่นปลาลญาติยอมมีท่านเด้เนี่ยมีท่านเด้เนี่ยอ่าอันนี้มันสอนในเฮาหูอย่างญาติยอมมันสอนในเฮาหูวว่าสือเสียงนั่นมันเป็นสิงที่มีอันตายล่สือเสียงที่ดีเป็นสิงที่นํามากึึงความอิจฉาริษยาสือเสียงที่เลวไลกันนัมากถึงความอับอายขายนะเพราะจะนั้น ในชีวิตของเฮาอยากจอมโสดโสดอันุกอย่างที่เฮ้าเห็ดเอ้าทํำเนี่ยให้คึดให้หินตรองเบิ้งเพราะฉะนั้นให้เฮ้าสังความดีไว้ดีกว่ากันแล้วกันเขาอิจฉาดีกว่าเขาสงสารเด้เนี่ยโบราณเป็นว่าเขาอิจฉาดีกว่าเขาสงสารเขาอิจฉาเฮ้าเนี่ยแสดงว่าเขาเออมีอีหยังกว่าเฮ้าเนี่ยนะมีอีหยังํำเฮาเขาจึงอิจฉาลิสยาแม่นบออถ้าเขา เออสมนำหนาแล้วแสดงว่าเอ,าอ้าสิไล่กว่าเขาแหละแมนบอกแลวหยาดย่อม